มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปวันนี้จะมายืด volume ผมยาวให้เพื่อนๆชมนะคะ เคสนี้เราจะทำเป็น volume ลอนเกาหลีนะคะ หรือ Korea S Perm นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเริ่มตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ ทรงนี้นะคะเราจะตัด layer สูงๆนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับการตัดผมของช่างด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนคนไหนนะคะ อยากมาดัดผมแต่ไม่ยอมให้ช่างตัดผมนะทุกคนไม่สามารถดัดได้นะคะ เพราะลอนขึ้นอยู่กับการตัดผมนะคะ ถ้าเราไม่ตัดนะคะ เวลาลูกค้ากลับไปดูแลเองที่บ้านจะดูแลยากมาก มันจะเป็นกลายเป็นวอลลุ่มฟูๆเลยนะคะ วันนี้กิ๊กเลือกใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรอ่อนแอนะทุกคน ผมสีดำแบบนี้ไม่ใช่สีดำธรรมชาตินะคะ สีดำเนื่องจากลูกค้าปิดผมขาวมานะคะทุกคน ก่อนทำการยืดดัดนะคะ กิ๊กก็จะทำนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวก และรองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ ลงน้ำยาทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารอีกหนึ่งรอบ เพื่อชะล้างสารเคมีที่ตกค้างนะคะ จากนั้นบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมด้วยโมเดิร์นเพกนะคะ แล้วก็ทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ จากนั้นก็ทำการม้วนลอนเลย เคสนี้ใช้แกนเบอร์เล็กนะคะ ทุกคน สิบสี่ กับ สิบหก ค่ะ ม้วนลอนแบบสไตล์เวียดนามนะคะ เดินไฟอยู่ที่ แปดสิบ องศา สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลานะทุกคนสามารถเอาแกนออกแล้วใช้กิ๊บล็อกไว้แบบนี้ หรือสามารถลงน้ำยาโกกในแกนได้เลยนะคะ ทิ้งเวลาไว้อีก สิบ นาทีค่ะ ผมบางเส้นเล็กนะทุกคน กิ๊กมีเทคนิคใหม่ก็คือการลงน้ำยาโกกลงในแกนเลยนะคะ ไม่ต้องเอาออกนะคะ เมื่อเราลงน้ำยาโกกครบเวลาก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก จากนั้นก็เป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ผมบางเส้นเล็กทำยากนะคะทุกคน แต่ถ้าเรามีเทคนิคมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ เราก็สามารถทำงานง่ายได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะ ผมลูกค้าเป็นสีดำเหมือนคนผมแข็งแรงเลย แต่กิ๊กยังหยิบน้ำยาสูตรอ่อนแอของสามบวกมาใช้ เพราะผมลูกค้าไม่ได้ดำธรรมชาตินะคะ ถ้าเราวิเคราะห์เส้นผมลูกค้าถูกและเลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามผมลูกค้าได้ เราก็จะสามารถดัดออกมาได้ลอนเด้งๆตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการได้เหมือนกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ยืดได้ดัดได้ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ เป็นสูตรเคราตินกลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีตัวบำรุงนะคะในน้ำยาด้วยนะคะ ทำให้ผมที่อ่อนแอนะคะ เวลาเราดัดเสร็จแล้วนะคะ จะได้ผมที่นุ่มและเงานะคะ ทำให้ผมลูกค้าสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ เมื่อเป่าผมเริ่มแห้ง เราก็จะใส่ argan oil นะคะ ทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอนนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ ร้านเสริมสวยกิฟบิวตี้ช็อปนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเรียนนะคะ คลาส วี ไอ พี ตัวต่อตัว ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ใครไม่สะดวกมาเรียน หลังซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มลอนเกาหลีหรือ Korea S-Perm ผมบางเส้นเล็ก ผมอ่อนแอนะคะ ใครที่อยากมาเรียนดัดผมกับกิ๊กนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาที่ชัยภูมิ กิ๊กยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหน กิ๊กก็ยินดีไปหาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดเซฟบันทึกคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ